สุคติภูมิ อบายภูมิ สุคติภูมิคือภูมิที่ดี มีความสุข เป็นผล ทุคติภูมิ เป็นภูมิที่ไม่ดี มีความทุกข์ความเดือดร้อนเป็นผล เอาทุคติก่อน คติที่ไม่ดี คติที่ให้เกิดความทุกข์ ทุคตินั้นก็ไม่ได้มาจากไหนหรอก มาจากกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต หรือกายที่ชั่ว วาจาที่ชั่ว ใจที่ชั่วนั่นแหละ ถ้าชั่วครบสามอย่างแล้ว ท่านผู้นั้นหวังอบายทุคติวินิบาตนรกได้ ไปถึงดิรัจฉาน นั่นเป็นทุคตินะ ทุคติวินิบาต นรกหรือนรกเปรตอสุรกายดิรัจฉาน ท่านแสดงไว้สองนัยยะนะนรกเปรตอสุรกายดิรัจฉาน เป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย แล้วก็เป็นดิรัจฉาน มนุษย์นี่เป็นสุคติภูมิ คนทุจริตก็จะไปรับสิ่งเหล่านั้นนะ รับนรกบ้าง เปรตบ้าง อสุรกายบ้าง ดิรัจฉานบ้าง ส่วนสุ สุคติภูมิ ก็ภูมิของมนุษย์และเทวดา สุคตินั้นเกิดจากกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต คือสุจริตทั้งสาม ถ้าเกิดมาอายุเท่าไหร่แล้ว เรามานั่งน้อมนึกว่า เออ ตั้งแต่เกิดมา เรา เราเคยทำอะไรชั่วไหม เราเคยทำอะไรที่มันเป็นบาปไหม เป็นอกุศลไหม เราเคยพูดอะไรที่มันชั่วมันหยาบมันเป็นอกุศลไหม เราเคยคิดอะไรที่มันเป็นบาปเป็น ชั่วเป็นอกุศลไหม น้อมนึกเท่าไหร่ก็ไม่พบนี่ อย่างนี้ถือว่าเป็นผู้สุจริตชน ท่านผู้นั้นแหละจะมีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า มีความสุขตั้งแต่ปัจจุบันนี่แหละ และความสุขไปถึงสัมปรายภพ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ดี มีทรัพย์สินเงินทองมีสุขภาพดีมีสิ่ง แวดล้อมดี ถ้าเกิดสวรรค์ก็สวรรค์ดีอยู่แล้วนะสุขสบายอยู่แล้ว เพราะนั้นเลือกได้นะเลือกได้